เงื่อนต่อไปนะครับ เงื่อน Figure Eight Follow Through นะครับ หรือการร้อยเงื่อน Figure Eight นั่นเอง เราเริ่มต้นนะครับด้วยการวัดเชือกให้พอดี นะครับ วัดเชือกให้พอดี อย่างเชือกเส้นนี้ผมวัดไว้ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบเซนนะครับ หลังจากนั้น ผมจะ twist bight วิธีเดิมเลยนะครับ เหมือนผูก figure eight knot วัดเชือก นะครับ วัดเชือกก่อน twist bight ให้ครบรอบแล้วสอดปลายเชือก สอดปลายเชือก ตอนนี้ ผมได้เงื่อน figure eight knot นะครับ การสอดนะครับ การสอด ให้เราสอดเข้าทางด้านแคบ อ่าถ้าท่านสังเกตปมนะ นี่คือด้านกว้างของปม นี่คือด้านแคบ เราจะสอดเข้าทางด้านนี้ เราหงายปมขึ้นนะ นี่ถ้าความปมเป็นแบบนี้ มันปลายเชือกอยู่ด้านล่าง ผมหงายขึ้นแบบนี้ จะสอดสะดวกกว่านะครับ เราจะสอดลอดอะไรสมมุติ สมมุติผมเอาห่วง figure eight นี่สมมุติว่าเป็น D-ring นะ อ่าสอดลอดมาแล้วนะครับ ผมจะเข้าทาง ด้านแคบ ผมจะเข้าทางด้านแคบ ใช้มือดัน ด้านแคบให้กว้างออกนะครับ อ่านะครับ คำนวณ bight ให้พอดีนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ายาวมันจะรุ่มร่าม สมมุติถ้าเกิดว่าเราต้อง tie in harness นะ ต้องผูก สมมุติว่าการผูก harness หลังจากนั้นการวางขดเชือกครั้งต่อมาให้เราวางตรงนี้ครับ วางถัดมานะ เห็นไหมครับ ปมเดิมอยู่นี่ เราวางถัดมาจากมามาทางด้านนี้นะครับ อ่า สอด เห็นไหมครับ ครั้งแรกเราสอดด้านแคบนะ ครั้งหลังเราสอดตามช่อง ครั้งนี้เราสอดตามช่อง พัน พันมาด้านนี้ก็พันชิดด้านใบเห็นไหมครับ ผมจะวางขดเชือกไว้ด้านใบนะ ใช้หางเชือกสอดตามช่องเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราจะสอดด้านแคบอยู่ครั้งเดียว เราสอดด้านแคบครั้งเดียว คือครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้ หลังจากนั้นให้เราสอดตามช่องนะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจำ เราก็จะได้ปมที่คลีนแบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องไป dressing มันอีกแล้ว ระยะจากการวัดก็จะพอดี ความยาวไบต์ความยาวหางเชือกก็จะพอดีครับ